เฮ้ยพี่น้องผม เฮ้ยดัง อุ้ยเห็ดปวกจิกดินี่ เห็ดปวกจิกดิพี่น้องผม นี่ไหม โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เจอเห็ดปวกจิกครับ เจอของใหญ่ครับนี่ เจอของใหญ่แล้ว โอ้ยปวกตาบครับผม ปุด โอ้พี่น้องผม บ่ขี้ร้าย ดีก็หน้าตาหลายเลย ปาดถูกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกฟ้านครับผม ปาด งามคักงามเนี่ยพูดนะ พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่บักสวยนะครับพี่น้องผม อุ้ย หมูลูมีดีอยู่พี่น้องเอ้ย งามคักงามเนี่ย พี่ สังเกตตรงพุ่นพี่น้องผมอุ้ย อยู่พุ่นก็มี พี่ มีสามดอกครับผม นี่ พี่น้องผม เออ ถือใส่ตาหลด นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างกัน ก็เจ้ากายไปว่าหันพี่น้องผม เพิ่นบ่เห็น พี่น้อง อืม อืมโอ้ย อืม
ขอแถมแหน่จักดอก
งามงามเลยครับ เออ เออ พี่น้อง สุดยอดครับผม เป็นดอกงามๆ โอ้ พี่น้องผม อุตส่าห์ว่าสิบ่ถ่ายเห็ดไข่ให้พี่ให้น้องเบิ่งดิ แต่ว่ามันอดบ่ได้ครับพี่น้องพุ่นน่ะ เอ้ยตอนซ่อนครับ อืม เอาเอา เข้าล็อกครับผม พุ่นน่ะ บักงามหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่งครับปะเลาะอยู่นี่ โอ้เลยพี่น้องผม ครับพี่น้องผม แต่ว่าบ่แม่นตาบใหญ่เด้พี่น้อง เห็ดปวกตาบน้อย พุ่นนะ ขางามดีขนาดครับผม สามดอกเลย อีกดอกครับ เห็ดปวกน้ำฝนครับพี่น้อง อึบ ขา อัดลาดดีครับขนาด พี่น้องผมเห็ดไข่ครับ ดอกบักงามเลย อืม สวยงามอีกแล้วครับผม ครับผมเห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ งามแท้ๆงามขนาดพี่น้องผม ทวน ขาวจั่วเลยครับ อืมนี่พี่น้องดอกหนึ่งหลี่อยู่ดีคักขนาด เห็ดไข่ครับผม โอ้ย สวยงามครับ พี่น้องผม แกมกันอยู่นี่กับบักบกนะครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเบิ่งบ่คักก็ว่าบักบกคักๆละพี่น้องเอ้ยพูด <laughs> ดอกงามคักขนาดครับผม โอ้ยดอกนี่ก็คักพี่น้องผม ดอกนี่ก็คัก พี่ เห็ดไข่เขียวครับ ไข่เขียวไข่พ่นละ ปื๊ดพี่น้องนี่แห้งคักบานนี่เขียวเหี่ยวๆเลยครับผม โอ้โหพี่น้องผม พุ่น อยู่ในพุ่นก็มีครับ พี่น้องสังเกตมั้ง นั่นนะ ขาวๆหน่อยๆครับผม เอา เอานี่ก้อนครับพี่น้อง ดอกเขียวหลืมๆแก้นโคโมครับผม เอาเอาอีกดอกนึงครับ ครับผม นี่ครับผม ดอกย่างสวย ปืด เจออีกแล้วครับพี่น้องผมนี่ ปาดโถ สองเลย อืม นี่ครับผม สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม นี่อีกดอกครับผม โอ้ยอยู่ในใบตอง ชึบ โอ้ย โอ้ยอยู่ในอุ้มน้ำ ครับพี่น้อง โอ้ย พี่ ดอกบักใหญ่บักบานงามเลย นี่อีกครับผม ออกมาอยู่เป็นแปลนเลยดอกนี้ ขาอุปุดีครับผม นี่ครับอีกดอกหนึ่ง มาทัน โอ้นี่ครับผม อยู่เป็นแปลนเลย อยู่บักย่างแปลนเลยดอกนี้ เอาแล้วพี่น้องผมเจอของใหญ่ครับนี่ เจอของใหญ่แล้ว โอ้ บวกตาบครับผม ปุด พี่น้องเอ้ยขาเพิ่น เอ้ยดอกบักใหญ่นะครับพี่น้องผม ปนอิ่มบนพี่น้องดอกเดียวนี่ อือ ขาอุปุดีครับ ปวกน้ำฝนครับผม โอ้ดอกนี้แม่งกัดขา สวยงามครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องผม เฮ้ยดัก โอ้ยเห็ดปวกจิกดินี่ เห็ดปวกจิกดิพี่น้องผม เห็นไหม โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เจอเห็ดปวกจิกครับ อยู่ในผลก็มีดอกหนึ่งแต่ว่ามีเสียงไอแฮมครับ มีคนห้อมสิมา แย่ง โอ้ย โอ้ยไงเถอะวะ
อะไร
เห็ดปวกจิก
กี่ดอก
นี่ดอก
อ้าว
อืม
น่าสงสารบ่ยังดอก
พี่น้องผม โอ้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  มันเกิดมาจากในหู เอา กิกเป็นกิกแล้วครับ อืม โอ้ พี่พี่น้องผม เห็ดปวกกิกครับ สวยงามครับพี่น้องผมแต่ว่าบ่หลาย เดี๋ยวกัน เอาใส่เบิ่งผลงานเจ้ากันนะ ผลงานเจ้าเป็นไง โอ้พี่น้องผม บ่ขี้ร้ายดีก็หน้าตาหลายเลย อืมมาเคาะคนเห็นอย่างนี้ อืมใครก็หน้าตาอยู่ครับ เอาครับพี่น้องผม เสร็จสิ้นภารกิจว้าย ไปหาเห็ดมือนี่ ขอเปื่อยผมจักหน่อยหน่อยเถอะพี่น้องไว้แท้หัวลุนออกมือวันก่อน นี่ครับผลการผลงานนะครับพี่น้องผมนี่ เอาเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องผม เห็ดปวก เห็ดปวกตาบดอกบักใหญ่ๆนะครับ นี่ได้เห็ดปวกกิกมาสี่ดอกห้าดอกนะครับพี่น้องผม เห็ดปวกกิก แต่ว่าหมูมันบ่หลายครับ มันบ่ทันเกิดเฮาก็เกิดดอกย่วงมัน อีกบ่โดนเกินรอพี่น้องผม อีกบ่น่าสิโดนเกินรอนะครับพี่น้องออกแท้ๆละ โอ้ยตอนสั่น นี่ครับผมพี่น้องสำหรับผลการผลงานมือนี้นะครับพี่น้องผม เอาเห็ดปวกแดงก็มีแต่บักดอกใหญ่ๆนะครับพี่น้อง จังพบจังพอกันไหมเด้อพี่น้องผม อายุมันคนยืนครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีโชคมันอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละอย่าลืมกดไลค์ท่านถือใจก็กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องผม เอานี่พี่น้อง ผลงานมือนี้เขาล็อกครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม